ตอนพี่เป็นผู้กำกับสืบสวนจังหวัดอ่างทองเนี่ย มันมีคดีฆาตกรรมนะครับ ข่มขืนฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์ ผู้ เคราะห์ร้ายเนี่ยเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการด้วย แล้วก็เป็นเหตุคดีที่เกิดขึ้นก่อนที่พี่มาดำรงตำแหน่งเนี่ย 3-4 เดือนถ้าภาษาตำรวจเขาเรียกมันเป็นคดีแห้งแล้วเพราะ 3-4 เดือนเนี้ยหาตัวคนร้ายไม่เจอ นะครับในชุดสืบสวนเดิมเนี่ยของกองกำกับสืบสวนและสืบสวนภาคและก็สืบสวนสถานีตำรวจเนี่ย หาตัวคนร้ายไม่เจอเพราะคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญนะครับเนื่องจากว่า เป็นคดีฆาตกรรมนะครับมีการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ มีการชิงทรัพย์คือรถยนต์ไปด้วยนะครับแต่ในที่สุดเนี่ย เราก็ไปพบรถยนต์จอดทิ้งไว้เป็นผู้กำกับเราก็ทำตามหน้าที่เรา เป็นผู้กำกับสืบสวนเนี่ยหลักสำคัญคือคุณต้องดูคดีอุกฉกรรจ์ค้างเก่า พี่ก็มาไล่ดูก็มาเห็นว่าคดีนี้เกิดก่อนเรามาดำรงตำแหน่ง3 เดือนเอ๊ะทำไมมันหาตัวคนร้ายไม่เจอเขาทำครบถ้วนหรือยัง ก็มาไล่ดู ไล่อ่านจากสำนวนนะครับว่ามันมีจุดอ่อนจุดโหว่ตรงไหน แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยไปดำเนินการตามช่องทางที่ควรจะทำ แล้วพี่ก็ back to the basic เลยกลับไปเริ่มต้นเลยหมายถึงว่าในเมื่อเขาทำกันมา3 เดือนแล้วไม่เจออะไรเนี่ยพี่กลับไปเริ่มใหม่ก็คือณจุดเกิดเหตุ จนกระทั่งพบว่ามันมีพยานอยู่คนหนึ่ง พูดบอกว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีคนอยู่ในที่เกิดเหตุ4 คนตามที่พนักงานสอบสวนกับฝ่ายสืบสวนเคยทราบนะมันมีคนอีกคนหนึ่งที่หายไปแต่ถูกปิดบังไว้เนื่องจากเป็นลูกของแม่บ้านของโรงแรมนั้น ที่เกิดเหตุอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง ในที่สุดก็ คนที่หายไปเนี่ยคือคนร้าย นะครับเราก็ไปติดตามจับกุมได้หลังจากที่คดีเกิดขึ้นมาแล้ว9 เดือน นะครับสืบจากในแฟ้มเลยนะครับแล้วก็กลับไปสู่เบสิกพื้นฐานของงานสืบสวนคือเริ่มที่ที่เกิดเหตุเริ่มจากพยานหลักฐานวัตถุพยานบุคคลนะครับที่เกิดเหตุก็ไล่ใหม่หมด นะก็นี่ก็เป็นคดีที่พี่ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เราก็สามารถคลี่คลายคดี สำคัญได้อีกหลายคดี